พารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาละพี่น้อง ลาวพัฒนาเลขมีที่มา เข้าหาหนึ่งตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ มือวันศุกร์กันมันลาวพัฒนามันออก หนึ่งสามหกลางคือหาหนึ่ง เลขมีที่มานี่ เพิ่น แต่ว่าเพิ่นวงกลมเพิ่นเน้นที่ศูนย์ล่ะพี่น้อง หาศูนย์กับหามันเข้าตัวร่อง แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นมันเน้นศูนย์กับเน้นติดศูนย์ติดหาได้หรอพี่ตัวเน้นของเพิ่นน่ะ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลขมีที่มา พี่น้องเฮาก็ขี่ ได้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็หลายแหละแต่บ่เห็น ว่าจังได เลขเพิ่นก็เข้าตรงๆ อ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าได้เข้าฟรีบ่ได้เสียเงินจักบาท เนี่ยพี่น้อง เข้ากลุ่มฟรีสแกนไลน์มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย เอามือคือมุนออกลอกติดแป้งซะนี่ มุนออกลอกแท้ หรือว่า ไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี้พี่น้องนี่ เอามาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนาเลขมีที่มา โอ้ย เลขมีที่มาเข้า ห้าหนึ่งตรงตรง มาดูด้วยกันมาดูด้วยกันมา เบิ่งนำกันเด้อ มาแล่นำกันพี่น้องเอ้ย เอางวดนี้ก็ยัง ติดไม่อีกบ่ศูนย์ มาเบิ่งอย่างไปก่อนพี่น้องเขียนแล้วกัน วันจันทร์ โอ้ เอามาทำไม ของใครล่ะ
อุ้มพ่อ
นั่นขายหยัง
เอาเงินไปออนเนี่ยของพ่อ
ไปซื้อถ่าน
อืม
บ่มีแยกแขกบ่แยกแขกกันให้ลูกอ่ะอ่ะอ่ะ เอาโมมา
เฮียน เฮียนก็เฮียนอื่นเด้
เอาถอดเอาไหม
เฮียนอื่นเพิ่นก็สิบ่ขายให้กันเพิ่นสิบ่เปิดให้กันบ่ สิบแปดพฤศจิกา หกเจ็ด
เอาบ่ได้ดึง Bitches.
อืมคือตัวน้อยตัวน้อยบาทนี่
Radio. เสียงดังอยู่ มาแล้ว เดี๋ยวใส่ ยัดตัวมายัดตัวมา
ลาวพัฒนา
เนี่ยอยาก ไข่ยัดไข่ไข่ยัดไข่ นะคะหรือว่าจะเก่ง
กระโดดยังไงวะ
เกล เกลตีลุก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  ลุกลุกลุก
มันไปอยู่นี่แต่ว่าสิแล่นไหลลงมันก็แตก
เลขมีที่มาเสียงกันเว้นเสียงพัดลมด้วยพี่น้องได้
ได้นี่ก็ได้
ปิดบ่ได้ดอกฮ้อนหลาย
สี
มันสิไปไหลลงหยังแต่คือ
มัน
มันร้อนมันร้อน
เอ๊ะจังไหนมันนอนลง ผมมักแม่เด็กเรื่องเรื่องเรื่องที่เขา
อืมเฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดได้ตัว
ฉันตรงนี้เสียงเลย
บนล่าง
มันกระโดดยังไงวะ
กระโดดกดกดแท็บดอก แผ่นยาวๆอ่ะ
อ๋อ
บนล่างวิ่งลูด
รู้ละ
ศูนย์ แปด
ห้อง
เน้นแปด
เดี๋ยวไปคือห้องของลง
เน้นแปด
ได้
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า แปดหนึ่ง โอ้ย คือมาตรงรัฐบาลไทยแท้เนาะอาจารย์ได้ ผู้ใดหาได้ก็มาแบ่งกันได้แปดสามนี่ มืออื่นนี่ แปดหก
นี่เอื้ออือครับ
แปดเจ็ด บนล่างเก้าคู่
มองที่ไหน
หนึ่ง แปด หก สอง แปด หนึ่ง โอ้ ติดศูนย์นี่เพิ่นบ่มักเลยตัวนี้ เพิ่นมักแปดหลายกว่าศูนย์ตัวนี้ เลขสามตัว ถ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็เอาหนึ่งกับสองไปจับเอา หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะหลักร้อยไปจับเอา อาจารย์เพิ่นจับให้จังซี่ก็คือเอาตามนี้ เพิ่นก็มาเน้นให้แปด หก แปดหนึ่งนี่แหละตัวเพิ่นเน้นให้พี่น้องเอ้ย ถ้าพี่น้องมักศูนย์ก็คือจัดคือ หลุดศูนย์กันไปโลดพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อมักตัวใดชอบตัวใดเก่าไปพิจารณาเบิ่งคันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิทวนให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องเฮา เบิ่งกันฟังกันชัดๆพ่อๆแม่ๆเพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งบ่เห็นเนาะ ก็สิเห็น บ่คัก ใจ ลาวพัฒนาเลขมีที่มาเพิ่นให้ศูนย์กับแปดเน้นแปดร่องศูนย์ ส่วนจับคู่นี่คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด หก แปด เจ็ดเน้นแปด หนึ่งกับแปด หกเด้อพี่น้องเด้อสองคู่สองหางสำหรับคนทุนน้อยเนาะพี่น้องส่วนเลขสามตัวนี่ก็คือ หนึ่ง แปด หก สอง แปด หนึ่งเพิ่นมักแปดคัก อันนี้กากบาทว่ามันตัดที่พี่น้องนี่ กากบาทได้นี่ จังไรเจ้ากับบ่ขายเจ้าก็ต้องปิดตัวนี้แหละถ้ารัฐบาลไทยมาตัวใดนี่ ลาวพัฒนาก็คือปิดตัวนั้น กับหนึ่งสองเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งสองสองหนึ่งนี่ นี่หนึ่งสองสองหนึ่งนี่ บ่แม่นบ่แม่นตัดที่พี่น้องนี่ อืมบ่แม่นตัด เอาขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู้ผู้สู้คน รวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดให้แน่พี่น้องบ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยังจักบาทดอก จิ้มไปโลดพี่น้องค่าเน็ตค่าหยังก็บ่ได้เสียดอก แม่นบ่เบิ่งคลิป พี่น้องก็เสียอยู่แล้วค่าเน็ต เอากดไลค์กดแชร์นำแน่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม